เหมือนมีมนต์ขลังมากไหม
ศักดิ์สิทธิ์มากเพราะ
ครับ
ลงรถมาก็ขนลุกขนอะไร
ว่า
<laughs> นั่นไง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนี ชาแนลนะครับ กลับมาอีกครั้งครับที่ สถานศาลสถิตดวงวิญญาณนางสาวบุญเหลือหรือว่าย่าบุญเหลือนะครับหรือว่า น้องสาวของ แม่ย่าโมเรานะครับเนาะวันนี้ นานแล้วไม่ได้มาอัปเดตให้ FC ได้ดูนะครับนี่ครับ FC เดินทางมาจากอยุธยานะครับมาขอพรถึงนี่เลยนะครับ วันนี้ก็จะมาขอโชคขอลาภให้กับ FC เราเนาะดูสิว่า เราจะขอโชคขอลาภกับแม่ย่าได้ตัวไหนเด้อครับเด้อสำหรับงวดวันที่1นี้ FC เขาเดินทางมาจากอยุธยาเลยครับนี่นู่นครับอนุสรณ์ แม่ย่าบุญเหลือ เดี๋ยวจะลองขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยมาเดินทางมาไกลขนาดนี้ น่าจะ มีจุดประสงค์หรือว่า เป็นยังไงลูกหลานโคราชหรือเปล่าเดี๋ยวฟัง ลงปิดทอง
แล้วคนแรกคน พอจะ
นะครับคุณพี่เดินทางมาจากอยุธยาเนาะ เพื่อที่จะลองเสี่ยงโชคนะครับเพื่องวดนี้เนาะ ให้3ตัวตรงด้วยแม่ย่าบุญเหลือด้วยครับเด้อสาธุ
เอากี่ลูกอ่ะ
เอา3ลูกครับ
สามลูกเลย
<laughs> 3ตัวตรงเลย
สามตัวตรง
อ๋อ
คุณจะมาสามเลย
ไม่เป็นไรครับ
เลย
จัดเต็ม
สามตัวเลยก็ได้ครับ
โชว์ทีละตัวนะ
พุทธ
เอาเลขไหนก่อนโอเค
เอาเลขไหนก่อนก็ได้ครับ เลข
ออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ <laughs> เป็นไรครับออกใหม่ได้ครับ
อะไร
50อ่ะ
450
450อ๋อ
450นะครับ โอ้ขอบคุณมากครับขอให้ คุณพี่โชคเฮงนะครับเด้องวดนี้ลองเสี่ยงดูนะครับเนาะ450นะครับเดินทางมาจากอยุธยา เป็นครั้งที่2ป่ะคุณพี่ผู้ชาย
ครับผมมาครั้ง้ที่สองนะครับ
โอ ครับเป็นไงครับรู้สึก มาถึงนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ศักดิ์สิทธิ์มาก
เหมือนมีมนต์ขลังมากไหม
ศักดิ์สิทธิ์มากเพราะ
ครับ
ลงรถมาก็ขนลุกขนอะไร
ว่า
นั่นไงครับ
สัมผัสได้มากว่าขนลุกละ
ครับ
คือที่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริง
ศักดิ์สิทธิ์
นั่งรถมายังไม่มีความการ
มากเลยครับ
ยังไม่มีอาการเลยพอลงแค่เข้ามาในเขตเนี้ย
หาวอะไรเลย มันลงรถปุ๊บเอาเลย
คือจะผ่านไปทาง ขอนแก่นหรือว่า
ใช่ครับจะเข้าขอนแก่น
ตั้ง โอ้แล้ว
จะเข้าขอนแก่น
คุณพี่เขาจะเดินทางไปทางขอนแก่นนะเนาะ
ครับ
เราเลยจะ เห็น นะครับก็อะไรโชคได้ลาภกับ FC ที่เดินทางไกลมาจากอยุธยาเลยนะครับเด้องวดนี้นะเอาเราก็ไม่ต้องจุดธูปเนาะเอาจากเลขพี่เขาเลย450 <laughs> ตอนแรกว่าจะจุดธูปไม่ต้องนะครับวันนี้นะ สองตัวไหมพี่
ตัว อ๋อไม่ได้จับสองตัวนะครับ เดี๋ยวพี่จับสองตัวก็
เอาสองตัวมั้ง เอาลองสองตัวให้พี่ผู้ชายจับ
เอาหวยเรา
พี่ผู้ชายเขามาเป็นครั้งที่สองนะครับนะครั้งแรกมา
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองบอกจับครั้งที่สองไหมพี่
ห้า
ห้าเอาแล้ว ห้ามาก่อนเลย
ลูกเดียวกัน
อย่าบอกนะ50
บอกว่า50นะแต่เล่น50
ฟ้า
ที่กระเด้งใส่มือ
59โอ
เก้า
้59 59
สองตัวพอ
เอาสองตัวพอครับพี่ก็ได้สามตัวแล้วก็สองตัวนะครับเอาเสี่ยงโชคดูเลยครับเด้องวดนี้ สาธุสาธุ เดินทางปลอดภัยนะครับคุณพี่นะครับเด้อ ขอให้โชคมันหมัน นะครับก็ เราก็คงไม่ต้องจุดธูปแล้วเนาะเอากับเลขพี่เขาเลยดีกว่า โอ้หัวจุกด้วย อายุเท่าไหร่แล้วนั่น
จะ8 ขวบแล้ว
โอ้มีเป็นหัวจุกด้วย
จะ9 นี่ก็8 ขวบ
ครับ ก็มีคนที่นับถือนะครับมาจากมังขามน่าจะไปงานขาวดำมานะครับแวะมา สักการะบูชา แม่ย่าบุญเหลือแล้วเอ้านะครับ
6
หก
8
6 8 680คุณแม่เดินทางมาจากไหนครับนี่
มาจาก
งาน
เขาสีมาจากไอ้ที่ไม้
อ๋อ มางานขาวดำที่พี่ไม้ก็เลยแวะมา หาแม่ย่าบุญเหลือพร้อมเลข ของน้องนะครับ
ต่อไปก็ฟัง
เลขอะไรครับ
7
ฮะ
1 1 7
ได้17ได้17 17น้องคนถูกได้17นะครับเป็นเลขที่ พี่เขาที่เดินทางมาจากอยุธยาบอกความจริงนี่ขนลุกเลยนะครับได้450นะเป็นเลขตัวนี้นะครับเนาะส่วนที่ผู้ชายก็จะได้ เลขอยู่ในคลิป น่าจะเป็น59นะครับส่วน2ตัวคือ59นะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีในวันนี้นะครับเด้อ ส่วนพี่ผู้ชายนะครับได้59นะครับ ตัวนี้3ตัว2ตัว5950ตัวเดียวกันเด้อครับเด้อ ขอให้ท่านโชคดีนะครับวันนี้เรามาอัปเดต แม่ย่าบุญเหลือนะครับ แม่ย่าบุญเหลือให้ FC นะครับหลังจากที่นานแล้วไม่ได้มาเนาะตั้งแต่วันที่ วงปีพระวงมโหรีเรามาเล่นให้กับ FC ที่เดินทางมาจากชลบุรีงวดนั้นเนาะที่ว่าคุณมีองค์มานะครับวันนั้น หลังจากนั้นมาก็ไม่ได้มาวันนี้ก็เลยกลับมาอัปเดตให้ FC ได้ดูอีกทีเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ขอให้ท่านโชคดีโอ้เปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยนทรงใหม่เปลี่ยนอะไรเขาเรียก เปลี่ยนชุดให้ใหม่นะครับนี่ ส่วนน้องจุกนะกับเด็กนะดูในคลิปนะครับเอาแค่2ตัวนี้พอนะครับแล้วแต่ ความเชื่อนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเห็นหรือว่าเดินทางผ่านมา ทางโคราชไปขอนแก่นนะครับเส้นมิตรภาพไปขอนแก่นนะครับ จะมีป้ายเขียนบอกเลยว่าประตูสู่ทุ่งสำริดนะครับทุ่งสำริดตัวใหญ่มากเลยนะครับหรือจะ search มาเลยก็ได้นะครับ ทุ่งสำริดที่ อำเภอพิมายนะครับเด้อ ทุ่งสำริดบ้านสำริด ก็มีคนมาเรื่อยๆนะครับ เป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดวันที่1นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ